ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายต่อไปนี้รุนแ็ดขอ,อนิมนต์ให้บรรยายธรรมะกับพวกท่านทั้งหลายด้วยดังนั้นจงตั้งใจฟังด้วยปัญญา เพราะโอกาสไม่ค่อยจะมากหรืออีกประการหนึ่งพวกเราทาั้งดายนั้นก็ได้อบรมมาแล้วพอสมควรวันนี้หรือคราวนี้ก็นึกว่าเป็นโชคดีของอาตมาด้วยของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายด้วย ที่ได้มาพบกันในทีน่นี้มาพักที่นี้ก็ได้รับอุปการะจากพวกท่านทั้งหลายได้ความสบายทุกประการดังนั้นอาตมาจึงจะขออมอบอมในคำพูดหรือมอบธรรมะ อันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับพวกท่านทาั้งหลายด้วยพวกเราท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกก็เป็นผู้มีความคิดแปลกต่างกับพวกโลกทั้งหลายแล้วพวกโลกทั้งหลายเขาอยู่ที่สนุกสุขสบายแต่เราอยู่ในป่าอย่างนี้ก็ เห็นจะมีความหมายอย่างประเสริฐให้เราเสแวงหาที่สงบระงับตามหน้าที่ของผู้ชอบความสงบระงับการประพฤติปฏิบัติธรรมะที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติในเวลานี้ ธรรมะสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งที่ไม่บรรจุธรรมะไม่มีอย่างนั้นธรรมะจึงมีทั่วไปในสกลนลกอันนี้ที่เป็นรูปก็เป็นธรรมะที่เป็นอารูปก็เป็นธรรมะทั้งนั้นแต่ท่านให้แสวงหาธรรมะ หาที่ปฏิบัติธรรมะหาในที่มันสงบระงับเพื่อทำํำจิตให้สงบระงับอยู่ที่ไหนก็ตามพระมุนีท่านตรัสว่าให้รู้จักโทษปฏิบัติเพื่อให้รู้จักโทษให้รู้โทษอย่างจริงทั้งหลายเ่านั้นตามความเป็นจริง ให้ความสงบนี้มันก็ดีแต่ว่าถ้าไม่รู้จักความเป็นจริงของมันแล้วก็เป็นโทษมันกันในความสงบนี้ความสงบนี้มันก็มีโทษของมันมันให้เราสงบมันให้อยู่สบายเป็นสุขอย่างนี้ก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันเมื่อไปพบที่ไม่สงบแล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีก อย่างนั้นจึงสถานที่ภายนอกจึงจัดว่ายังไม่เป็นสถานที่หมดจดอย่างดีที่หาความสงบแต่ท่านให้ยึดสถานที่ที่สงบให้เป็นที่ปฏิบัติเท่านั้นแต่ไม่ให้มั่นให้ยึดแต่ว่าไม่ให้มั่นเพราะว่า สถานที่ปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้องทันจริงจัดว่ามันอยู่ที่มัคคือสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องตามสัจธรรมก็คือสัมมาทิฏฐิสุขท่านก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้ทุกข์ก็อ,อยู่ตรงนั้นไม่ได้ แต่มีสุขเกิดมาท่านให้ยึดแต่มให้มัน่นมีทุกข์เกิดขึ้นมาท่านก็ให้ยึดแต่ว่าท่านมเห้มัน่นอันนี้คงเข้าใจถ้าติดอยู่ในความสุขติดอยู่ในความสงบมันก็เป็นการ,รมสุข,ขันิการโยคโคอืม ถ้าติดอยู่ในความไม่สงบมันก็เป็นอัตกะมรรฐานโยโคดังนั้นการปฏิบัตินี้จึงจะต้องให้ปัญญาเกิดให้รู้จักโดยปัญญาอยู่้วยปัญญาฟังด้วยปัญญาดูโวยปัญญาการกระทําทุกอย่างทําด้วยปัญญาทั้งนั้นการปฏิบัติธรรมะ าการรู้ธรรมะแต่ปฏิบัติธรรมะไม่ใช่ว่ามันมีสองอย่างมืีกายอย่างหนึ่งมีจิตอย่างหนึ่งสองประการนี้เท่านั้นไม่ต้องรู้มากเรียนมากอะไรมากมายมีกายกับจิตเท่านี้ก็พอเห็นอะไรทุกอย่างน้อมขึ้มาเป็นโอปนายิกะธรรมให้เห็นเฉพาะกายจิตเจ้างนี้ อันนี้อาจจะมาเห็นในเฉพาะเจ้าตัวตัวเองในสมัยหนึ่งเขาไปอยู่ในป่าอืมสงบเนี่ยม่อามาออกมาแล้วมาอยู่ติดบาดคนบ้านคนเขา,าเรม่เล่นดนตรีกันอยู่ไม่สงบรำคาญทําไมถึงรำคาญอย่างนั้นก็เพราะว่าเสียงดนตรีนี่ยมากวนเรามีความเห็นผิดอย่างนี้ อยู่ไปก็ไม่สบายใจเพราะเข้าใจว่าเสียงดนตรีมากวนเราอยู่ไปหลายวันทุกมันเกิดขึ้นมาไม่หยุดไม่หนีจากที่นั้นเลยเปลี่ยนความรู้สึกว่าอืมเราเนี่มันผิดหรือถูกนี่คิดใหม่พิจารณาใหม่เกิดความรู้สึกขึ้นมาอืมอันนี้ไม่ใช่เขามากรนเราเนี่วะ <c oughs> ดูไปเจอเราไปกวนเขาเนี่ยมันหลงขนาดนี้นะน่เขาไปกวนเราก็ไปเข้าใจว่าเราไปกวนเขาก็เข้าใจว่าเขามากวนเรามันผิดแท้ๆอย่างนี้มันก็เป็นเหตุในเราไม่สบายนเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นธรรมะนอกคำพีเป็นตำรานอกคำพีเหมือนกันถ้าเราคงจะไปอ่านาในคำพีคงจะไม่รู้เนาะไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นยังไงกัน อันนี้ไปนั่งอยู่ในป่าเอากายไปนั่งทำจิตให้สงบปัญญามันเกิดขึ้นมานี่เรียกว่าเอมันดูในจิตของเจ้าของนั้นเกิดความรู้สึกขึ้นอย่างนี้มันก็ตัดปัญหานั่นได้นั่นแล้จึงได้มาเห็นเพื่อนปฏิบัติเมื่อจึงอยากจะขอฝากไว้อย่าพึ่งลืมตัวนะอย่าเพึ่งลืมเคยพลาดมาแล้วพลาดมา นึกว่าไม่มีอะไรนะอืมไม่มีอะไรเหมือนอ่าอย่างหนึ่งก็เหมือนไม้สองอันไม้อันหนึ่งมันยาวสักฟุตหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นแต่มีไม้อันเดียวเรามองขึ้นในถามไม่รู้ว่ามันสั้นมันยาวเพราะไม่มีเครื่องวัดถ้าเอาไม้อันหนึ่งมาวัดเข้าไปอีกสองฟุตจะเห็นไหมเราว่ามันสั้น ถ้าเอามาวัดใหม่เอาสักครึ่งพุตมาวัดจะเห็นว่าไม้ที่เราถือยังมีมันยาวอันนี้ธรรมะนี่ก็เมือนกันฉันนั้นเมื่อมีเหตุมากระทบมันจึงพุ่งขึ้นมาอ่การปฏิบัติหาทางพ้ทุกนี้ทุกวันมีครูมีอาจารย์มากทุกวันนี่ยมีครูมีอาจารย์มาก แล้วแต่อุบายที่ครูอาจารย์จะสอนไปถ้าเราไม่รู้ทั่วถึงก็ลำบากทุกวันนี้มันเป็นของที่ลำบากเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเอาอะไรต่ออะไรมันเป็นของลำบากถ้าเรามีปัญญารู้จักเช่นว่าเขาเรียนกรรมฐานกันในทุกวันนี้เียกว่าขาเรียนมีปัจนา สมถะด้วยปีปัญนาอย่างนี้เป็นต้นอันนั้นเป็นคำที่สมมติขึ้นมาภาษาที่สมมติขึ้นมาแต่จะมาเห็นว่ารวมเขาทั้งสองอย่างนี้ว่าเป็นการปฏิบัติธรรมะเท่านั้นนะ่ะที่เราปฏิบัติธรรมะมันทำควบกันไปเลยทำทั้งสองอย่างไปในตัวอะไร ทางสมถะทางนิัสสนาเป็นไปนในนั่นเลยเช่นว่าเราทำจิตให้สงบนี้ทำจิตที่ให้สงบให้สงบนี้สงบด้วยจิตที่สงบนี้สงบสองประการสองอย่างหนึ่งที่เรามาอยู่ในป่านี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงไม่ค่อยได้เห็นรูปจิตก,ก็สงบ อย่างหนึ่งสงบนี้จึงเป็นขั้นที่สงบครั้งแรกต่อไปนั่นท่านก็พยายามให้เกิดปัญญาเปลี่ยนซึ่งอารมณ์ทั้งหลายให้รู้ว่าอานิจจังทุกขังอนัตตา สามประการนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสนาคือเป็นอารมณ์ที่จะให้จิตเกิดปัญญาไม่ใช่อื่นตรงนี้ไม่ต้องกำหนดอะไรมากจะยืนเดินนั่งนอนทุกดียาบทเมื่อถูกอารมณ์มาเมื่อ,อไรให้ระลึกเสมอเมื่อนั้นมีสติอยู่ว่า อันนี้ถ้าเรามีความสุขทางใจด้วยด้อารมณ์ทางจิตเกิดขึ้นก็ดีก็เียกว่าอันนี้มันไม่แน่เมื่อทุกเกิดขึ้นมาก็เรียกว่ามันไม่แน่อะไรทุกอย่างเกิดขึ้นมาตรงนั้นบอกว่ามันไม่แน่ทุกขณะไปเท่านี้นานๆนนไปจิตของเรามันจะรูปขึ้นมาเห็นว่าเอออันนี้มันก็ไม่แน่อย่างนั้นมันก็ไม่แน่เป็นของไม่แน่นอนทางนั้น เห็นอะไรอะไรที่เป็นของไม่แน่นอนเป็นของไม่จริงไม่จังจิตใจเรานี่ก็เลยไม่เอาจริงจังกับมันเท่านั้นเนี่ยอันนี้มันก็เปลี่ยนอารมณ์ของเราเหมือนกันสมัยก่อนที่เราเห็นว่าอันนี้มันจริงสุขนี่มันจริงทุกนี่มันจริงอะไรที่มันจริงจังถึงนั้น เราไปเข้าใจจนเกินไปซะไปเอาจริงเอาจังครับสิ่งที่ว่ามันไม่จริงไม่จังนั้นบางทีมันเปลี่ยนไปก็ผิดหวังเราก็ทุกข์เกิดขึ้นมานี่เปลี่ยนไปเมื่อไร่้อผิดหวังเรามันทุกข์เกิดขึ้นมามันก็เกิดปัญหาอยู่เรื่อยถ้าเห็นเรื่องของไม่จริงจังในธรรมทั้งหลายแล้วจิตใจเรามันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นปัญหามันก็หมดไปเมื่อปัญหาหมดไปก็เรียกว่าไม่มีอะไรแล้วสงบทางปัญญาก็เกิดขึ้นใครเคยมีความทุกข์ทางใจไหมใครมีใครมีใครเห็นทุกข์เกิดขึ้นทางใจไหมใครเคยเห็นไม่มีไหม อ่าอ่านี่คือข้อปฏิบัติธรรมที่มันเกิดตรงนั้นแหละเกิดที่จิตของเรานั่นแหี่เกิดตรงนั้นมันจะหลับลงตรงนั้นแค่นั้นพระองค์ท่านจึงให้พี่นาอยู่ที่จิตของเรานะสุขมันต้องไม่ไปเกิดอยู่ภูเขาแล้วทุกข์ก็ไม่ไปเกิดอยู่ภูเขาแล้วสุขทุกข์มันเกิดที่ใจของเรานั้นไม่ใช่ที่อื่น นี่ท่านจึงให้รู้จักสมมุติอันนี้เช่นว่าไอ้ทุกข์มันจะเกิดขึ้นมานั่นน่ะหนึ่งสุขทุกข์เกิดเป็นสุขทุกข์ของธรรมดาอย่างหนึ่งทุกข์อันเกิดจากอุปาทานอย่างหนึ่งไอ้คนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีหรอกแต่ว่ามันมีทุกข์ประจำสังขารเช่นว่าเราป่วยอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็มีทุกข์ถ้าเราคิดไป ถูกเรื่องของมันเรื่องป่วยก็เป็นธรรมดาของมันนะอย่างนี้มันไม่แน่แนะเจนี้หรืออาการที่เราเจ็บปวดเอาเข็มมาฉีดข้าไปตรงนี้ฉีดยาม,มันก็เจ็บเหมือนกันเจ็บอะไรเจ็บเฉพาะเอาเข็มมันแทงเข้าในหนังอนะไรนมันก็เจ็บสัมผัสมันเจ็บพระพุทธเจ้าก็เจ็บพระอาหารหันต์ก็เจ็บแต่ว่าเจ็บนั่นเป็นเพ็บธรรมดา ทุกคนจะต,ต้องเจ็บเป็นธรรมดาสัมผัสนี่เรียกว่าให้รู้จักอันนี้เป็นธรรมดาเหลือเนที่ท่านให้รู้จักอีกประการหนึ่งที่มากที่สุดคือไอ้ทุกข์ที่มันเกิดมาจากอุปาทานนั่นเป็นทุกข์เกิดมาจากกเิเลสจริงๆอุปาทานเหมือนฉีดยา เอาเข็มที่เราไปอาบโดยยาพิษนี่เอาเข็มอาบโดยยาพิษเดี๋ยวก็มาฉีดเข้าไปแม้อันนี้มันเจ็บมันปวดเรื้อธรรมดาเลยตื่นนะนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่สุขเพราะอุปทานนี่ทุกข์เพราะมีอุปทานเป็นแบบนี้เหมือนกันที่เอาเข็มไปอาบน้ำยามาฉีดกับไปปวดเจ็บจนตายจนในคนตาย อะไรเราเกลียดมีอุปทานความรู้สึกเกิดมาสุขทุกข์มีอุปทานแม้อย่างน้อยก็ต้องตายทั้งเป็นรู้จักนะนะที่มันทำทพิจรณาทำที่ตรงไหนทำมันเกิดตรงไหนมันดับตรงไหนเนี่ยอย่าไปดูที่อื่นดูที่จิตของเราจิตนี้มันเป็นกำลังมากที่สุดนะตาหูจมูกลิน้น กายอย่างนี้ก็เป็นลักษณะเท่านั้นเนี่ยไม่มีอะไรนะเหมือนกับรถ,ยน,รถยนต์รถยนต์ตารถยนต์มันมีแสงใหญ่สว่างอย่างนั้นแต่รถยนต์มันเห็นมหรือคนนั่งอยู่บนรถมันเห็นเนี่ยตัวรถยนต์มันเห็นแสงสว่างหรือเปล่า นี่ก็เหมือนกันนะไอ้ความเป็นจริงแสงสว่างเกิดจากตารถยนต์แต่รถยนต์ไม่เห็นเราก็เหมือนการน้อมเข้ามาเป็นโอปนญยิกธรรมเราอยู่ในสถานที่ที่เราสงบนะสงบอยู่ที่นี่ในป่านี้ในที่นี้แต่เราก็ต้องการความสงบบางทีบางคนนกมาอยู่ที่นี่ก็ไม่เห็นความสงบเหมือนกัน มันก็ระโดดโยนมีตาแต่ว่ารถยนต์มาเห็นคนนั่งอยู่บนรถยนต์มันเห็นอย่างนี้เหมือนกันให้เรารู้จักว่าธรรมทางดายมันเกิดขึ้นที่ตรงไหนดับที่ตรงไหนอะไรมันเป็นอย่างไรอย่างที่จะรู้จักธรรมะเป็นเรื่องอุบายอย่างนี้เพราะว่าธรรมะเรามองไม่เห็นชัดไม่มีอะไรมีเรื่องอุบาย อาตมาจึงชอบพูดธรรมะและพูดเรื่องอุบายเห็นอย่างนี้เห็นมาเราเห็นโลกนี่วุ่นวายนะไอ้ความเป็นจริงโลกไม่วุ่นวายเราเราวุ่นวายเองของเราอืมเนี่ยให้น้อมเข้ามาเช่นเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งมันแก่ใบมันร่วงลวงไปเนี่ยเรามองเห็นก็รู้จักแล้ว่เห็นต้นไม้แล้วก็มองเข้ามาหาเราอ่ะเป็นปัญจตังเวทิตโภวินโยหิ อย่างนี้ต้นไม้มันแก่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นตัวเราแก่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นธรรมที่เสมอกันแล้วเห็นข้างนอกก็เห็นข้างในเห็นข้างในก็เห็นข้างนอกอันนี้ก็เป็นอนุสติเราอย่างหนึ่งเจงาง้าระจะฟงสังขารแต่พิจารณาด้วยไปเมื่อเรารู้จักธรรมะเช่นนี้ก็เหมือนกับคนที่เดินทางไป เดินไปแล้วก็เดินทางกลับมาแล้วก็หยุดอยู่นี่เป็นลักษณะของคนเดินคนกลับเดินไปก็ได้กลับมาก็ได้หยุดอยู่ก็ได้แต่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าหรือที่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านสอนว่านี่เมื่อจิตถึงธรรมะอันแท้จริงแล้ว อาการเดินไปก็ไม่มีอาการกลับมาก็ไม่มีอาการหยุดอยู่ก็ไม่มีนี่เข้าใจไหมว่าจะอยู่ที่ตรงไหนสิ่งทั้งหลายนี้มันจะปรากฏขึ้นมากับคู่ปฏิบัติอันนี้เป็นธรรมที่เรียกว่ามันเป็นสัจธรรม ที่ตั้งอยู่ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นนี่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของใครทั้งนั้นนะอันนี้เป็นส,สัจจธรรมอยู่อย่างเนี้ไม่ใช่ของใครไม่ไปก็ใครทั้งนั้นอยู่อย่างนี้เดินไปก็ไม่ไปถอยกลับก็ ow, ไม่ถอยยืนหยุดอยู่ก็ไม่หยุดเหมือนกันไม่มีไม่มีการเดินไปไม่มีการถอยกลับไม่มีการหยุดอยู่อย่างเนี้ยอันนี้ทรรที่เป็นปัจจัตัง ถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติไปถึงที่ตรงนั้นจะไม่สงสัยอะไรทางนั้นจบลงที่ตรงนั้นนะอย่างนั้นการปฏิบัติเช่นนี้ก็รีแล้วแต่ว่าระยะหนึ่งก็ปฏิบัติเป็นชั่วสิบวันยี่สิบวันเดือนหนึ่งหดือตอนเช้าตอนเย็นเราได้มานั่ง ความสงมบอย่างนี้ก็ดีแต่ว่ามันยังไม่ยิ่งถ้าหากว่าให้มันยิ่งการสมาธินั้นก็ไม่ใช่การนั่งอย่างเดียวยืนเดินนั่งนอนเป็นสมาธิเป็นวงกลมอยู่ดีให้เรามีสติพูดถึงด้านจิตใจผู้ประพฤติปฏิบัติเนเป็นวงกลมมีสติไม่ใช่ว่า บางทีก็เข้าใจว่าเรานั่งกรรมฐานนี่เราเลิกจากการกระทำนี่แล้วก็หมดกรรมฐานนี่ไม่ใช่อย่างนั้นยายมันหมดทีไม่ใช่มาเหมือนกระบบีโพกข้าวนี่บรีโพกข้าวมันอิ่มแล้วออกจากที่นั่งเดินไปมันก็ยังอิ่มนอนมันก็ยังอิ่มไปก็ยังอิ่มมันมีกําลังอยู่อย่างนั้นให้เราเข้าใจอย่างนั้นพอที่ว่าเราออกจากการรมฐานนี่ไม่ใช่ว่ารเราออก ไม่ใช่ว่าเราหยุดเราจะต้องให้มีสติอยู่เรื่อยในจิตของเราอย่างนั้นเราทันหรือเปล่าการกระทบมันก็เป็นอย่างหนึ่งเช็นว่าตาหูจมูกลิ้นกายนมันจะกระทบอย่างเนี้ยเรียกรกว่าการกระทบเห็นว่านกมันร้อง พอเสียงนกมันร้องกระทบทเฉยเมื่อนกมันร้องจบไปแล้วความรู้สึกคิดขึ้นในนี้แม่เสียงนกนี่มันสนุกวะสนกุกนกมันไม่สนุกวะหรือคิดขึ้นมาแม่อยากจะจับนกมันไปเป็นอาหารนะอยากจะจับนกมันไปขายวะนี่ นี่เรียกว่ามันเกิดจากตรงนั้นที่ไอ้กระทบเฉยๆเนี่ยได้ยินเฉยๆไม่มีอะไรเลยถ้ามีอวิชาเป็นพื้นเมื่อกระทบพูวมันรเสียงนั้นสนุกีอย่างนี้รูปนั้นสวยกลิ่นนั้นหอมเราชอบมันจะเป็นไปตามทํรนองนี้อันนั้นเรียกว่าเรื่องกระทบเฉยๆมันอย่างนี้เมื่อกระทบแล้วมันรู้ ยึดหมายไปตามอาการทั้งหลายเหล่านั้นไห้เจ็บสิ่งต่างๆเข้ามารวมให้จิตของเรารู้สึกขึ้นนี่เรียกว่าการกระทบเฉยๆถ้าเรารู้จากการกระทบเฉยๆกระทบเี้ยเดกเลิกไปยังไม่ก็ไม่มีอะไรการกระทบเราติดมีอุปทานยึดมัน่นถือมัน่นปรุงแต่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้เราโกรธให้เราเกลียดให้เราชอบให้เราไม่ชอบ นุ่งน่งกันอยู่ตรงนั้นอันนี้ถ้าเราตามดูจิตของเราแท้ๆเราจะรู้จักอะไรมันเป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายต้องรู้จักในกจิตของเจ้าของนั้นนี่เรียกว่าการการปฏิบัติทางจิตไม่มีอะไรจะพูดมากนะให้โยมไปลองทดลองดูนะหรือพ้นทุกข์กันหมดหรือยัง ถ้ายังไม่พ้นทุกข์เอาไปลองดูนะอย่างว่าเอ้ไม่ต้องพูดมากก็ไดยมากอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาทางหูก็เดียวว่ามันจะชอบหรือไม่ชอบใจก็เดียวว่าอันนี้มันไม่แน่ท่าน,นั้นเนี่ยยืนไปทํามันเกิดขึ้นมาาอะไรก็มไม่แน่นะสับมันตรงเดียวเท่านี้แหละเดียวปัญญาเกิดนะถึงถึงแม้ว่ามันจะมีโกรธมีเกลียดเท่าไรขึ้นมาในใจของเมื่อไรก็มันไม่แน่นะนี่จะไม่แน่ทั้นนี่ เดียวโยมจะเห็นของไม่แน่ขึ้นจริงๆก็เห็นของไม่แน่อะไที่ของอ,อะไรที่มันไม่แน่ของนันนง้นม,มันก็หมดราคาแล้วเห็นไหมของไม่จริงไม่จังมันก็หมดราคาแล้วมันก็อย่างนั้นเมื่อมันหมดราคาแล้วฉะนั้นเรารู้จักว่ามันหมดอย่างนั้นมันไม่แน่ทั้งนถ้ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไรเราก็บอกมันไม่แน่เกิดมา่นึงก็เท่านั้นแหละเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็เท่านั้นแหละ เป็นอย่างนั้นเลยจิตใจเราจะเป็นอยู่อย่างนี้อืมจะเห็นชัดว่าไอา้คําที่ว่ามันไม่แน่นั่นเนี่ยเรียกว่าธรรมะธรรมะนั่นแหละยี่เราเราเห็นธรรมะเรียกว่าของที่ไม่แน่มันจะเป็นเหตุไให้เรายึดมั่นยึือถือมั่นแต่ยึดมาแต่ไวไม่มั่นอ,อย่างนี้เมื่อเราเห็นธรรมะก็ เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นธรรมะเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้นความรู้อันนี้อยู่อย่างนี้ตั้งอยู่เสมอในใจอย่างนี้นอันนี้ให้โยมเอาไปลองดูถ้าไม่เชื่อเอาลองลองดูก่อนก็ไดนะ้ ทำไปอย่างนี้ทำสมประากรรมาฐานกว่าทำไปอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆไปไอความรู้สึกเกิดขึ้นมาต่อไปนั้นเราก็พอสมควรล้วก็ยกให้มันมีปัญญายิ่งขึ้นกว่านั้นที่บอกว่าที่ว่ามันไม่แน่สับนี้เป็นสับที่สำคัญนะแต่นักปฏิเสธวัดเราข้ามไปข้ามมาอยู่นี้ไม่เห็นคิดว่าทำวันนี้มันเป็นอะไรกันม้ ไม่ยกขึ้นมาดูถ้าเรายกดูขึ้นมาเม e ื่อไรเรามีไหมเรามีความสุขเกิดขึ้นทั้งใจหรือเปล่าเคยมีไหมเรามีความทุกข์เกิดขึ้นทั้งใจหรือเปล่าเรามีความพอใจเกิดขึ้นทั้งใจหรือเปล่าเรามีความไม่พอใจเกิดขึ้นทั้งใจหรือเปล่าอันนี้มันต้องจะเป็นนิจจการในทีเดียวทั้งหลายเหล่านี้เมื่อมันเกิดมาที่เฉพาะหน้าเรารู้จักเพราะเรามีสติอยู่เราอันนี้มันไม่แน่ น,นี่ไม่แนบอกทุกขณะเลยลองลองดูเถอะ,ออะโยมจะบรรลุธ,ธรรมะในการเดินก็ได้การยืนก็ได้การนอนก็ได้นี่ไอความยึดมัน่นถือมัน,มนจะค่อยๆคล,คลี่คลายออกไปด้วยดวยมจะได้มีปัญญาเกิดขึ้นไปลองดู่นะไปทดลองดูเถอะมันจะเป็นยังไงไปลองดูจริง มีไหมก็มันมีสิ่งที่ทดลองอยู่แล้วอะไออารมณ์มันมาสะกิดอยู่ทุกเวลาล่ะมีไแล้วชอบใจมีไหมม่ชอบใจมีไหมนั่นแหละถ้าอันนั้นมีอยู่ที่เรื่องชอบใจไม่ชอบใจมีอยู่ก็เป็นเรื่องชอบใจมาชอบใจเป็นธรรมดาอย่างนะ ืถ้ามันเรือนธรรมดาเลยเป็นเรื่องอุปทา,านนะนะ,นะมันจะไม่ให้เราสบายนะอืมมันจะไม่เราสบายมันจะเหมือนเอายาเหมือนเอาเข็มไปอาบยาพิษมาฉีดเข้าไปเนะน่ะคนมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นถ้าเรารู้จักแก้ปัญหานี่จิตใจเราก็สงบอ่าตอนนี้ไปเป็นโอกาสที่จะให้ถามปัญหาข้อข้องใจนะ หน่อยพอสมควรนะถ้าอาศัยการพูดมันก็ไม่จบหรอกกระทั่งคืนสองคืนมันก็จบไม่ได้เคยมีไหมโยมได้ยินเสียงมันมาแล้วก็ดูสึกว่าเสียงมันมากวนเราเคยเคยคิดไหม <laughs> เสียงมากวนเราดอเราไปกวนเสียง Did e come to bother us or did we go to bother it Navangalīna. No, <laughs> Navangalīna. <No>, an <laughs> example, mm. difficulty mm. um, Suppose there's a smell that comes that smell is um, the smell of smoke.